เซ็นทรัลชิดลม เดี๋ยวเราก็ไปดูสถานีชิดลมอยู่ข้างบนนู้นเนาะสถานีชิดลม บางทีช่วงนี้รถเยอะก็จะเลยๆไปบ้าง อะไรบ้างนะ ขึ้นฟุตบาทดีกว่า ก็ถนนแล้วเขาเรียกถนนไร้สายไฟนะครับตรงนี้ อืมจักรยานนะครับ การชิดลมนี่ก็เป็นที่ตอนเด็กๆชอบมาเดินเล่นนะตอนเรียนหนังสืออยู่ เพราะว่าสมัยเด็กๆไม่มีห้าง มีอยู่ที่นี่แหละที่เป็นห้างอยู่ห้างเดียว มีห้องแอร์ด้วย นี้ก็เงียบๆไปเยอะเลย ถัดจากแยกชิดลมก็จะเป็นเพลินจิตครับ ห้างอะไรไม่รู้เปิดใหม่แล้ว ก็ตรงนี้เป็นสถานทูตอังกฤษนะ แล้วก็พอที่ขึ้นพวกสถานทูตอังกฤษพวกขายทิ้งเฉยเลยครับ เอามาทำศูนย์การค้า สถานทูตไม่รู้ตอนนี้ไปอยู่ไหนแล้ว มีด้านฝั่งขวามือก็ธนาคารกรุงศรีอยุธยา อ๋อพี่เดินขวางผมนะครับ เดี๋ยวสายทานกล้องจะหมดแล้วต้องเปลี่ยนผ่านกันแล้วครับแทนไปเกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับความ มีการตกแต่งคริสต์มาสแล้ว ปีนี้ไม่รู้จะได้ดูต้นคริสต์มาสหรือเปล่า Jingle Bell แล้วนะครับวันนี้ Jingle Bell แล้ว Jingle Bell แล้ว นี่ก็เพลินจิตนะครับตอนนี้ล่มแล้วนะครับเพราะว่าแดดมันเอียงมาแล้ว เอียงมาทางหลังคารถไฟฟ้าพอดีเพราะฉะนั้นขี่ตรงนี้ก็ล่มดีสบายใจ อ่าเดี๋ยวก็เป็นเพลินจิตนานาโศกสุขุมวิทนะผมอาจจะถ่ายน้อยหน่อยนะช่วงนี้เพราะว่า เคยขี่กันบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าเฉยๆแล้ว ไปครับเพลินจิตแล้วนะครับ next station นานาสถานีนานานะครับตอนนี้ เราจะไปวิ่งบนฟุตบาทกันดูที่ว่าฟุตบาท สุขุมวิทอยู่นี้เป็นยังไงมั่ง สมัยก่อนนี่จะมีพวกร้านค้าแน่นไปหมดเลยนะ คิดว่าช่วงโควิดนักท่องเที่ยวไม่มีก็คงจะไม่มีร้านค้าแล้ว โอ้มีรถ นายบัตรด้วยเรียกอะไรนะสกูตเตอร์สกูตเตอร์ มันก็จะมีปัญหานี่แหละพวกก่อสร้าง แล้วใครมันจะผ่านมันได้วะเนี่ย นานจะเจอแบบ โล่งๆว่างๆสักทีนะสุขุมวิทปกติ เยอะเยอะมาก อ๋อจะได้ชมกัน ช้าๆ ไฮแอท รีเจนซี่บางกอกสุขุมวิท ไม่มีคนเลยนะ แอมบาสเดอร์ มีพวกคนไร้บ้านอยู่เยอะเหมือนกันนะเส้นนี้ โซฟิเทล สีปี๊บ นี่สุขุมวิทนะครับสุขุมวิทแถวซอยนานา ไปถึงอโศก ฟุตบาทก็พอได้นะแต่ว่า ทางตัดเยอะเหลือเกิน แล้วก็ก่อสร้างก็เยอะอยู่ รู้สึกว่าขี่มาเรื่อยๆแป๊บเดียวเองนะ The West Inn แล้วนะครับนี้ข้างหน้าเป็น Terminal Twenty One นะ รถก็เริ่มติดแล้วน่าจะเป็นสักบ่ายสองโมง อโศกมนตรี นี่ต้นคริสต์มาสมาแล้ว Terminal Twenty One ใครไม่เคยมากรุงเทพก็ชมคลิปนี้ ได้เที่ยวตามแนวรถไฟฟ้ายาวเลยนะครับเดี๋ยวไฟเขียวแล้วผมรีบเพ่นกันดีกว่า อันนี้สถานีอโศกครับอโศกแยกอโศกนะครับกรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัว เป็นแยกใหญ่มากเลยนะ ทางเท้าดีนะครับอันนี้จริงๆขี่ไปได้ถึงปากน้ำเลยมั้งเนี่ยสงสัยทางแบบนี้สวยงาม อันนี้ก็ รถเริ่มติดแล้วนะตรงนี้ทางจะแคบ นี่เป็นสุขุมวิท ยี่สิบซอยยี่ซอยประสานมิตรนะครับ ด้านหน้าก็เป็นซอยสายน้ำผึ้งจำชื่อซอยไม่ได้แล้ว เรียกแต่ซอยสายน้ำผึ้ง ที่ผมก็ขี่บนฟุตบาทนะสบายๆเลยกรุงเทพชีวิตดีๆนะครับ เมืองจักรยานจริงๆนะครับถ้าไม่เอามาสัมผัสเองไม่เข้าใจไม่รู้นะ คิดว่าขี่เอาอันตรายถนนน่ากลัวรถวิ่งน่ากลัวแต่จริงๆ ฟุตบาทถือว่าใช้งานได้นะ มาขี่บ่อยๆแล้วจะรู้ว่าเออไม่ไม่เลวครับไม่เลว ยิ่งช่วงนี้คนน้อยๆด้วยสบายมาก นี่ด้านเลี้ยวซ้ายนี่ก็เป็นซอยสายน้ำผึ้งแล้วนะ สายน้ำผึ้งนี้จะเป็นสุขุมวิทยี่สิบสอง ช่วงหน้าสวนเบญจสิริ ก็ข้างหน้านี่ก็จะเป็นอิมโพเรียมนะครับ ก็ถนนแคบมากแล้วช่วงนี้รถวิ่งกันสามเลนนี้เต็มๆก็มาขี่บนฟุตบาทแทนดีกว่า สวนเบญจสิริ มีเอ็มโพเรียมอยู่ด้านหน้านะครับ ถ้าคนเยอะก็จะลงถนนแล้วแล้วก็ไม่ถ่ายละ เดี๋ยวผมว่าลงถนนรอเลยนะครับ ตรงนี้รถติดมากขี่ยาก แล้วก็คนก็เยอะด้วย เยอะทั้งรถทั้งคนเลย ทองหล่อนะครับก็ เข้าวับไปเอกมัย พระโขนงเลยนะครับ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เอกมัยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ แต่ก่อนก็เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ไปนะแล้วหลังๆก็ปิดไป ข้างหน้านี้แยกเอกมัยนะครับ ขวามือก็เป็นขนส่ง ภาคตะวันออกใครที่จะไปบางแสนพัทยาระยองจันทร์ก็ มาขึ้นรถที่นี่ได้เลย เล็กกระติดลิดมากเล็กเล็กกว่าเขาเพื่อนเลย ภาคเหนือภาคใต้ตอนออกนี่ใหญ่มโหฬาร มีสถานีเอกมัยแล้วครับ ตุ๊ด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  เอกมัยก็จะมีวัดธาตุทองนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลสุขุมวิทกดไม่ทันเมื่อกี้ รถมันเยอะก็เลยเลยมาแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ อันนี้แต่ก่อนเป็นโรงเรียนศรีวิกรนะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนอินเตอร์อะไรสักอย่างแล้ว เพราะที่มันขึ้นก็เลยไม่ได้เป็นศรีวิกรแล้ว อันนี้ก็ next station ก็พระโขนงนะ พระโขนงแล้วก็อ่อนนุชบ้านผมแล้ว สถานีพระโขนงแล้ว แม็กแวลู สถานีสุขุมวิทนี่มันจะมืดๆนะเพราะว่าสถานีมันจะเต็มถนนพอดีเลย ด้านล่างก็จะมืดตื้อเลย มองอะไรไม่ค่อยจะเห็น ถนนแคบครับตรงนี้ถนนแคบ ฟุตบาทก็ใช้ได้ครับเรียบดี ไม่มีอะไรมารุกล้ำ ด้านหน้าสถานีพระโขนงก็จะเป็นที่ทำการไปรษณีย์นะครับ ไปรษณีย์ไทย แต่ตรงนี้ไม่โอเคเลย ทำไมพังอย่างนี้ ไปรษณีย์พระโขนงโอ้โหครับสถานีอ่อนนุช เริ่มต้นทริปทริปของเราวันนี้นะ เออแต่ว่าสถานีนี้คนเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็ขอข้ามไปเลยดีกว่านะตลาดบางจากนะครับปัจจุบัน สุขุมวิทร้อยสามนะก่อนมีตลาดอยู่นี้กลายเป็นคอนโดหมดแล้วแถวนี้ก็เป็นคอนโดซะเยอะนะส่วนมาก ตลาดแทบจะไม่เหลือแล้ว มีค่าขึ้นทางด่วนหกสิบสอง ด้านหน้าก็คือสถานีบางจากนั่นเอง ทีนี้เราก็เลย แถวนี้ฟุตบาทแคบนะครับใช้งานไม่ได้ แม่ค้าก็ยัง มาใส่ขายของอยู่ ไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ หมดสิทธิ์ขี่ข้างบนแล้วครับ พอดีขึ้นเยอะนะแต่ก็ยังถือว่าไม่ไหวครับไม่ไหว นี่ทางด่วนหกสิบสองนะครับเมื่อกี้ทางขึ้นด่วนหกสิบสอง นี่ก็ไปขนส่งนะครับใครมาต่อเทียบขี่ ขนส่งพระโขนงก็มาตรงนี้ได้ พื้นที่สาม ไม่รู้เรียกอันนี้ก็สถานีปุณวิถีนะครับ ลงก่อนเมื่อยครับ ลงมาเดินสักหน่อย วันนี้ก็รถวิ่งกันเร็วมากนะครับถนนก็ไม่มี เส้นแบ่งถนนก็ติดกับฟุตบาทเลยขี่ยาก ฟุตบาทก็สูงๆต่ำๆด้วย ปุณวิถี Next station อุดมสุขแล้ว ช่วงนี้รถวิ่งเร็วนะแล้วก็ถนนแคบ รถค่อนข้างจะวิ่งกันแบบ รุนแรงก็ ขี่แล้วเครียดพอสมควรครับดู ดูทางลงนะครับ อย่างชัน นั่นจะชันไปไหนไม่รู้ แถวนี้ก็เป็นคอนโดหมดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ตั้งแต่อ่อนนุชมาอุดมสุขนี่คอนโดล้วนๆเลยสกายวอล์กนะครับจากสถานีอุดมสุขนะมาถึงสถานีแบริ่งเลยนะ เราไปดูกันสกายวอล์ก เหม็น เหม็นกลิ่นรถชัดรถ ยาวเลยครับตอนนี้ ยังเมื่อยเลยนะ เมื่อกี้ขี่มาข้างล่างแล้วก็ขึ้นตรงนู้นย้อนกลับมา ตรงนู้นไบเทคบางนาครับ ภูเขาใหญ่ๆไบเทคบางนา เอออยู่ข้างบนแล้วก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ ถ้ามันยาวตลอดแล้วก็โอเคแต่นี่มันไม่ยาวตลอด ระยะทางก็น่าจะประมาณสักกิโลได้นะ ยาวเลยครับ ไบเทคบางนา นี่น่าจะไปถึงแบริ่งนะครับจำได้ ศูนย์การค้าที่สวยเยอะแยะ วัดบางนานอก นี่ครับไบเทคบางนา ปลายทางสะพานนี่ก็จะเป็น สถานีแบริ่งนะครับ นี่วัดบางนานอก วัดบางนาในไม่ใช่วัดบางนานอก พระอารามหลวงด้วยนะไม่ธรรมดา บางนานอกอยู่บางน้ำผึ้งที่ขึ้นเรือข้ามฟาก นี่ศูนย์การค้าไบเทค ใครไม่เคยมากรุงเทพดูไว้นะครับ นี่ครับมีคลองด้วย อ้อมีสะพานปูนสวยด้วยเว้ย หน้าไว้หน้าไปลองปั่นนะสะพานปูนตรงนั้น อ๋อมีลิฟต์ให้ลงนะครับของ แล้วนี่สุดนี่เลยยันมา ถ้ารถใหญ่ขึ้นไม่ได้นะครับ ขึ้นมาแล้วยุ่งเลย ถึงสำโรงนะครับนี่สำโรงเหนือตลาดสำโรงของสดของทะเลเยอะ นี่จะข้ามสะพานข้ามคลองสำโรง เรามาข้ามสะพานคนเดินกันจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงรถ หอยเยอะเลยนะครับ ด้านบนก็เป็นรถไฟฟ้านะนี่ตลาด ของสดอาหารทะเลเยอะแยะครับน่ากินมาก นี่เรามาข้ามสะพานนี้กัน ก็ยกหน่อยไม่ จริงๆจากบางนามานี่มีสถานีแบริ่งอีกอันนะ แต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้มันเริ่ม เริ่มห่างไกล เมืองกรุงก็เลยสถานีมันจะห่างๆกันเยอะ ผมก็เลยต้องขี่เร็วนะเพราะขี่เร็วก็ขี้เกียจจอด ว่ากำลังได้รอบ ก็เลยข้ามสถานีแบริ่งไปเลย มาจอดทีก็นี่เลยสำโรงเลยแล้วกัน นี่คลองสำโรง ถ่ายรูปซะหน่อย นี่ครับคลองสำโรงครับ สะพานเส้นนี้แต่ก่อนเด็กๆตอนวัยรุ่นนะครับไม่ใช่วัยรุ่นหรอกก็สิบกว่าปีแล้วล่ะ เพื่อนๆแบบขาแรงขาโดดครับก็มาขี่เล่นกันดึกๆแล้วก็จะขี่ลงเลยนะ พวกแบบรถ ดาวฮิลอะไรแบบนี้ก็ พุ่งปุ๊บลงไปเลย เสียงดังลั่นเลยนะครับ มันดี นี่เรามาโผล่แยก เทพารักษ์นะอันนี้ เลยไปนิดนึงก็จะเป็นทางเข้าถนนปู่เจ้าสมิงพราย สำโรงแล้วก็จะเป็นลูกจะไปเป็นช้างสามเศียรหรือเปล่าไม่ทราบ ส่วนนี้ผมก็จะปล่อยยาวนะเพราะว่าสถานีมันห่างๆกันเยอะสถานีปู่เจ้าครับ ก็ใกล้ๆกับโตโยต้าบริษัทโตโยต้าโรงงานใหญ่ๆถัดไปก็จะเป็นช้างสามเศียรและเป็นทางขึ้น สะพานวงแหวนอุตสาหกรรม รถสังเกตว่ารถวิ่งเร็วนะ แล้วก็ดูไม่มีไม่มีหลายทางเลย ไม่มีทางจักรยานเท่าไหร่ถ้ารถไม่หลบก็คือชน จักรยานสถานเดียว นี่ครับถนนกาญจนาภิเษกอ่า เป็นเป็นทางด่วนนะมอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้นะครับ ติดกันตรงนี้ก็จะเป็นช้างเอราวัณนะครับ มองเห็นนะครับ หัวช้างแวบๆ นี่เสียค่าเข้าด้วยนะครับ จะมีค่าเข้าสองร้อยบาทหรือไงนี่แหละ ด้านในตัวช้างจะเป็นแบบ พิพิธภัณฑ์นะแล้วก็มีแบบ ก็สวยดีนะครับมันจะบีบตมป้าเหมือนแล้ว จะได้รถเมล์ นี่วงแหวน หากัน ความงง สถานีช้างเอราวัณนะครับตัวช้างอยู่นู่นแต่สถานีอยู่นี่ เอ่อประมาณสักห้าร้อยเมตร ด้านหน้าน่าจะเป็นสถานีนายเรือ สถานีนายเรือนะครับ ด้านขวาก็คือโรงเรียนนายเรือ ด้านซ้ายจะเป็นพิพิธภัณฑ์ทหารเรือเข้าไปดูได้ฟรีด้วย มีตอร์ปิโดเยอะนะครับข้างในนี้สถานีปากน้ำครับตรงนู้นคือวัดมหาวงศ์ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับตรงนี้ติดแม่น้ำละ ฟุตบาททางสมุทรปราการนี่ก็ยังไม่พัฒนานะ ยังขี่ไม่ได้เลยละจักรยานบอกตรงๆ คนเดินก็ยังรู้สึกว่าลำบากเลย รถมาแต่ละคันเร็วๆทั้งนั้นเลย เห็นหอดูดาวไหมครับปากน้ำ ฟุตบาทตรงนี้ใช้ไม่ได้ครับต้องปรับปรุงนะครับคนปากน้ำ ฝากปรับปรุงด้วย ฝากรักเอาไว้นะครับ วิมานดินช่วยกันทำให้เป็นวิมานดินนะครับ ไม่รู้เพลงของใครเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นนายกอบตที่นี่หรือเปล่า นะครับปากน้ำบางปูเดี๋ยวเราจะไปสักสองสามสถานีก็หมดระยะผมแล้ว เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เกือบพาเกือบพา อันนี้สถานีศรีนครินทร์นะ ไกลจากปากน้ำมาสมควรแล้ว ช่วงนี้สถานีห่างกันเยอะนะครับประมาณกิโลสองกิโลนะ น่าจะเป็นอันหน้าน่าจะเป็นสายลวดเนาะ นี่ก็อยู่ถนนสุขุมวิทสายเก่าแล้วนะครับ วิ่งไปชลบุรีเอ่อไปชลบุรีฉะเชิงเทรานี้สถานีแพรกษานะครับโรบินสัน สถานีหน้าก็จะเป็นเคหะแล้วนั้น หรือว่าสายลวดไม่แน่ใจเมื่อกี้แยกแพรกษาไม่ได้ถ่ายนะ พอดีโซ่หลุดพอดีเลย อันหน้าจะเป็นสายลวดนะครับ เดี๋ยวขากลับผมก็จะนั่ง รถรถรถต่อนะครับ หนึ่งสี่ห้า วิ่งศรีนครินทร์แล้วไปลงซีคอนใกล้บ้าน อันนี้วัดพุทธภาวนาราม สายลวดนะครับสถานีนี้ สถานีหน้าก็น่าจะเป็น อะไรนะลืมเคหะละ อันนี้สายลวดเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าปากน้ำครับเข้าตัวเมืองปากน้ำ เรียกถนนสายลวด ด้านซ้ายก็มีคลองตลอดตรงนี้ยังไม่มีทางจักรยานนะ ทางจักรยานรู้สึกจะไปเริ่มแถวเคหลังเคหะทางวัดเอ่อ วัดอโศการามไปนะทางจักรยานสวยงามมาก โอ้ยเต่า น้ำดำปีเลยนะครับตรงนี้ วันนี้น้ำทะเลขึ้นช่วงเช้านะแปดโมงเจ็ดแปดโมง เรามาช่วงบ่ายก็ไม่ได้เห็นน้ำท่วมสมุทรปราการแน่นอน นะครับถึงแล้วครับสถานีสุดท้ายรถไฟฟ้ามหานคร สถานีเคหะ จบทริปของผมแล้ว เริ่มตั้งแต่ ออกจากคูคต เที่ยงพอดีนะครับ มาถึงนี่กี่โมงฮะสถานี Next Station เคหะ ตรงไปนี่เข้าอู่แล้วนะรถ เออเดี๋ยวขอไปหาน้ำท่ากินสักหน่อย แล้วค่อยหารถกลับไปกลับรถเมล์หรือรถไฟฟ้าดีว่าอีกทีโอเครูปสุดท้าย สถานีเคหะนะครับปิดทริปกันตรงนี้แล้วกันมีชาบูริมคลอง น่านั่งจริงๆนั่งชิมน้ำคำกับ ยุงนะครับ ก็จะไปบางปูบางแสนสองก็ประมาณสักห้ากิโลนะ ไม่เอาดีกว่ากลับบ้าน